แสงโตขอเรียนเชิญและขอเรียนเชิญ ญาติผู้รับผลประโยชน์จากชมรมผู้สูงอายุฌาปนกิจในครั้งนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญครับ ครับขอเชิญตัวแทนครับ ของครอบครัวเจงใจบุญด้วยครับ ทางชมรมผู้สูงอายุตำบลสำโรงกลางครับได้มอบเงินฌาปนกิจแก่ญาตินะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 55,000 บาทครับ
ขอบคุณท่าน ประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลสำโรงกลางนะครับ และคณะกรรมการทุกท่านครับ ในแบบนี้จะได้เข้าสู่พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลตามลำดับดังนี้ ไตรที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณแม่สุภลักษณ์เจงใจบุญพร้อมบุตรธิดา เขยสะใภ้หลานปู่หลานตาทุกท่านครับไตรที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณแม่สุภลักษณ์เจงใจบุญพร้อมด้วยบุตรธิดาเขยสะใภ้หลานปู่และหลานตาทุกคน เป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสราวุธเขมจาโร เมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณพิพัฒน์เจงใจบุญคุณสมศักดิ์เจงใจบุญลูกหลานครอบครัวเจงใจบุญครอบครัวคุณปู่เพชรครอบครัวคุณปู่บุตรจิวใจดีไตรที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณพิพัฒน์เจงใจบุญคุณสมศักดิ์เจงใจบุญลูกหลานครอบครัวเจงใจบุญและครอบครัวคุณปู่เพชรครอบครัวคุณปู่บุตรจิวใจดีทุกท่านเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระครูสุนทรสุตสารด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลบางหญ้าแพรกเจ้าอาวาสวัดท้องคุ้งเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่สามขอกราบเรียนเชิญครอบครัวชอบชื่นชมครอบครัวแซ่ลิ้มครอบครัวมณีพฤกษ์ครอบครัวปิ่นมอนคุณพันนีพุทธแก้วและครอบครัวพุทธแก้วไตรที่สามขอกราบเรียนเชิญครอบครัวชอบชื่นชมครอบครัวแซ่ลิ้มครอบครัวมณีพฤกษ์ครอบครัวปิ่นมอนคุณพันนีพุทธแก้วและครอบครัวพุทธแก้วทุกท่านได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระวรวิทย์ตปสีโลเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระวรวิทย์ตปสีโลเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่สี่ขอกราบเรียนเชิญครอบครัวยอดรักครอบครัวบุญสาครคุณปุญญวีฤทธิ์ลิ้มรองกรรมการผู้จัดการบริษัทออโทพีเซียจำกัด ไตรที่สี่ขอกราบเรียนเชิญครอบครัวยอดรักครอบครัวบุญสาครคุณปุญญวีฤทธิ์ลิ้มรองกรรมการผู้จัดการบริษัทออโทพีเซียจำกัดได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ
เอามือถือมา เอามือถือมาไม่ทันแล้ว
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสมพงษ์อนุตโรเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 5 ขอกราบเรียนเชิญท่านอดีตสสถาปกรณ์ กุลเจริญ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 6 จังหวัดสมุทรปราการ และคุณสุภการกุลเจริญ ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระเชิดศักดิ์ คุณวโรเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 6 ขอกราบเรียนเชิญคุณอภิชัดฉายงาม อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพราย คุณสำเนาช้างมาศอดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ท่านสจ.ปานทิพย์บุญแจ่มและท่านสจ.สมยศ มีสำริดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระภูมิภูมิปาโลเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 7 ขอกราบเรียนเชิญว่าที่คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขต 1 ประกอบด้วยคุณธีระเผือกวัฒนะ คุณบุญส่งนาครักษ์คุณสาราพันธ์จินดาเจียคุณวินัยทองเขื่อนขันธ์คุณเพ็ญศรีกันไทยและคุณสุเชษฐ์ทัพมีชัย ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระวสันต์จิตตปุญโญเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 8 ขอกราบเรียนเชิญว่าที่คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขต 2 ประกอบด้วยคุณวันชัยจันทร์ศิลป์คุณประยูรกลิ่นหอมคุณอัครนันท์ศรีสุขพร้อมสุขคุณอภินันท์แสงจินดาคุณชัยยานิ่มนวลและคุณชัยกิจเลืองสิริ ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระจำนง ติสโล เมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 9 ขอกราบเรียนเชิญว่าที่คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเขต 3 ประกอบด้วยคุณอำนาจโพไทยคุณพิมพาเจงใจบุญคุณเกษินีกุลเจริญคุณพลพัฒนาพัฒนาเดชาคุณกุลพัฒน์ศีลภูสิทธิ์คุณณัฐพงศ์ศีลภูสิทธิ์และอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายคุณแก้วใจศรีมาคุณพฤกษากล่อมบรรจงอดีตเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองปู่เจ้าสมิงพรายได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสงวนถาวโรเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 10 ขอกราบเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิบุญรอด ขออภัยครับไตรที่ 10 ขอกราบเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิบุญรอดประธานชุมชนรวมสุขคุณภักดีวงตะวันประธานชุมชนคลองขุดพัฒนาคุณใจดาวแย้มเกษรประธานชุมชนรวมใจพัฒนาหมู่ที่ 1คุณประเทศเข็มนินประธานชุมชนหมู่ 2พัฒนาคุณสารวัตรรอดสิริประธานชุมชนท้องคุ้งพัฒนาหมู่ที่ 1และหมู่ที่ 2คุณอนุรักษ์เกิดมนประธานชุมชนวัดแหลมหมู่ที่ 4และคุณสุมาลีเสงี่ยมวงศ์ประธานชุมชนด่วนพัฒนาหมู่ที่ 5ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระใบดีกาพงษ์นรินทร์เมตตาเป็นองค์ ชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 11 ขอกราบเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิมีทองประธานชุมชนมอนเดิมหาโมกหมู่ที่ 6คุณยุทธชัยกังวานสิทธิ์ประธานชุมชนปู่เจ้าหมู่ที่ 7คุณพัชรินแสงสว่างประธานชุมชนถนอมสุขหมู่ที่ 8คุณพัชนันท์อ่วมเสริมศิลป์ประธานชุมชนรวมใจธรรมหมู่ที่ 9คุณสรินทิพย์อุ้มแสงประธานชุมชนอิสระพัฒนาหมู่ที่ 10คุณวันธนาไตรลักษณ์ประธานชุมชนหมู่ 11พร้อมใจก้าวหน้าคุณบุษบาก้าวสันเทียประธานชุมชนหมู่ 12พร้อมใจสร้างสรรค์และคุณอำนาจเขื่อนขันประธานชุมชนคลองท้ายเมืองหมู่ที่ 13ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสลาวุธเขมาจาโลเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่ 12 ขอกราบเรียนเชิญคุณเสงี่ยมขวัญดำประธานชุมชนเทพพัฒนาหมู่ 14 15 คุณภูนศักดิ์มีแทนประธานชุมชนวัดบางยะแพรกหมู่ 16 คุณน้ำทิพย์สยามประธานชุมชนร่วมพัฒนาหมู่ 17 คุณกนกวรรณสุพิพัฒนโมลีประธานชุมชนสิทธธรรมคุณหมู่ 18 คุณชาตรีเลิศแก้วประธานชุมชนอยู่เจริญ 19 คุณใหม่ศรีนาคประธานชุมชนประชารวมใจหมู่ 20 คุณธนพลขำเจริญประธานชุมชนวัดบางยะแพรกหมู่ที่ 21 และท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เทศเรืองประธานชุมชนวัดบางยะแพรกหมู่ที่ 22 ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระวรวิทย์ตาปาสีโลเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่13ขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันสุชินรอดทับทิม คุณบุญชูนุชประมูลคุณอิทธิพงษ์เหงนาเลนคุณสมนึกคุณจงจิตยิ้มน้อยคุณประเสริฐผู้หงคุณพิทยาผิวสุวรรณคุณสุวัฒน์ฉิมเจริญคุณวินัยโหมดวัฒนะคุณสำอางสินเจริญและคุณวัฒนาเทศเรือง ได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระสมพงษ์อนุตตโรเมตตาเป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ไตรที่14ขอกราบเรียนเชิญคุณพิสิทธิ์เริงทรัพย์อดีตผู้ใหญ่บ้านตำบลบางเมืองท่านใหญ่เนียนเกตกิ่ง